โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้รถของเก่ามาแต่เช้าเลยนะคะ ทุกคนวันนี้น้องแพทจะพาไปเก็บของเก่าไปขายกันนะคะถึงสมัยเด็กๆเลยนะคะ
เดี๋ยว นึก
ทุกคนเวลารถของเก่ามานะคะ จะรีบเอากระสอบไปหาของเก่ากันแบบนี้เลยจ้าไม่ว่าจะเป็นของเก่าที่อยู่ตามรอบบ้านนะคะ หรือว่าขยะที่แยกไว้ในบ้านก็มีจ้าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นเลยนะคะ ทุกคนนึกถึงตอนเด็กแล้วก็สนุกเหมือนกันนะคะ ได้บาท2บาทก็คือดีใจแล้วค่ะพอเก็บมาได้เยอะแล้วนะคะ ก็ทำกันแยกเลยจ้าเพราะว่าแต่ละอย่างราคาไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้มีรองเท้าด้วยค่ะ ทุกคนเอารองเท้าไปขายด้วยคู่หนึ่งนะคะ พอแยกเสร็จแล้วนะคะน้องแพทก็จะรีบวิ่งไปเลยจ้าทุกคนเดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้าขอไม่รอจ้ารีบจนเกือบหลงทางแล้วไม่ล่ะนี่แหละจ้าทุกคนเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไปเรียกพ่อค้าแม่ค้าแล้วนะคะ ล่าสุดพ่อค้าแม่ค้าไม่ลงมาจ้าทุกคนน้องแพทก็เลยเอาตาชั่งลงมาเลยจ้า
ถึงชั่งแล้วแม่ค้าก็มาชั่งเองเลยจ้าแม่ค้าบอกว่าได้4 กิโลนะคะ
และนี่ก็จะเป็นกระป๋องเบียร์นะคะ กระป๋องเบียร์พ่อค้าแม่ค้ารับซื้อที่2กระป๋อง1บาทค่ะการขายที่ได้เงินเร็วมากๆเลยนะคะ
เป็น
ทุกคนได้มาแล้วจ้า20 บาทจำนวนอาจจะไม่มากนะคะ
จำ
แต่มันก็คือเงินค่ะ อะไรที่ทำแล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ น้องแพททำหมดเลยค่ะ ทุกคนหาของเก่ามาเมื่อกี้มือเลอะไปหมดเลยจ้ะทุกคนขายเสร็จต้องมาล้างมือเลยนะคะ
ไป
เงินที่น้องแพทได้มาวันนี้นะคะ น้องแพทจะมาหยอดกระปุกออมสินจ้ะทุกคน วันนี้นะคะ น้องแพทมีกระปุกออมสิน2กระปุกจ้าที่กำลังเก็บสะสมไว้ทีละเล็กทีละน้อยนะคะกระปุกนี้น้องแพทจะใส่เหรียญ10ค่ะ
ที่ กระ
ทุกคนส่วนกระปุกนี้นะคะ น้องแพทจะใส่เหรียญทุกอย่างเลยค่ะออมเงิน1บาทหลักสิบในวันนี้นะคะ น้องแพทเชื่อว่าวันหนึ่งนะคะ จะเป็นเงินเยอะๆในวันหน้าจ้ะทุกคนออมเงินไปด้วยกันนะคะ